ที่จังหวัดนครนายกกู้ภัยสว่างอริยะนครนายกได้นำอุปกรณ์ในการจับกิ้งก่าขนาดใหญ่ที่หลบซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้บริเวณหน้าบ้านของนางสาวสมพรโรจน์รัชนีกรบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองทับหนึ่งห้า หมู่ที่แปด ตำบลสาลิกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยเจ้ากิ้งก่าตัวนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ปิดล้อมเอาไว้ได้มีอาการตื่นกลัวเกรงว่าจะหลบหนีเจ้าที่จึงค่อยๆนำอุปกรณ์ในการจับงูเข้ามาทำเป็นห่วงมาคล้องที่คอของกิ้งก่าเอาไว้ได้จึงได้นำตัวออกมาตรวจสอบสรุปว่าเป็นตัวอีกัวน่าขนาดใหญ่ซึ่งคาดว่าน่าจะมีเจ้าของแล้วหลุดออกมาโดยก่อนหน้านี้เจ้าของได้โพสต์เฟซบุ๊กออกประกาศตามหาเจ้าประยุทธ์ซึ่งเป็นชื่อของอีกัวน่าโดยจากการสอบถามเจ้าของบ้านบอกว่าตนเองจะมาตัดกิ่งไม้เห็นว่ามีตัวอะไรทีแรกก็คิดว่าเป็นงูพอดูไปดูมาไม่ใช่เลยไปเอาแว่นขยายมาส่องดูเพื่อเกิดความแน่ใจจึงเห็นเป็นตัวกิ้งก่าแต่ว่าขนาดนั้นใหญ่เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยดังกล่าว
เชือกแล้วนะ
ระวังเล็บมันนะ
ไป ถ่ายรูปส่งให้โจ้หน่อยนี่
เดี๋ยวลากไปนู่นเดี๋ยวมันไปเอานู่น ไม่ต้องโทรหรอก
มันไม่อยู่หรอกมันอยู่มาแล้ว
เออ
นะ
มาดูว่าพี่จะตัดต้นไม้ไงจะตัดตัดต้นไม้ต่อแล้วทีนี้พี่ก็มองไปเอ้ามันตัวอะไรมันจ้องมาใช่ไหมพี่
ครับ
พี่ก็มองเข้าไปมองใกล้ๆเอ๊ะเหมือนใช่งูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยส่องส่องก็ไปเอากล้องมาขยายดู
อืม
ปรากฏว่าน่าจะเป็นเหมือนกับกิ้งก่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
ครับเคยเห็นมาก่อนนะครับแบบนี้
อ่าก็เห็นในโทรทัศน์แต่ไม่แน่ใจแต่เห็นมันมีเกล็ดข้างบนข้างบนใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะเป็นอาจจะเป็นกิ้งก่าไง
อืม ครับ
อืม ก็เลยโทรตามโก้เขาว่าให้มาช่วยดูหน่อย
ครับ
ลายมันเหมือนมังกร